นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ บัดนี้ นะสีทัตเท สีทัตจริงสีทัตจังสีพาตั้งเลภาคไม่ เทศใน เรื่องพามาไร เสือนฟังไข่ก็ละนาสิภาคขึ้นภาคสวรรณา เออ บทนิทานเทศมือนี้นั่นบ่ทันเปลี่ยนแปรผันดอกพ่อเอ้ยแม่เอ้ย หลานสีทัดยังสรรหาเอานิทานนั้นมาเล ขอแต่สาธุชนท่านอย่าเข้าใจไปทางอื่นนะภาคสวรรค์สิขอปืนไปจนฮอดวางมองเจอพ่อพระเมตไตร หรือสาวโลกได้เอื้นเพิ่นว่าพระเสีย นนะอีกบ่หลุนเฮิงนั้นต้องพบผ่านโดยเท หลานขอจับเอามาแลเทศนาภายโพดบาปและบุญคุณและโทษเสียนหูเจ้าหอมทาง นะเอาจังว่ามือหนึ่งนั้นพามาไล่ท่านผู้สิ้นนาสาวากิเลสา หลังกลับมา จากนรกได้บ่ล้นนานเนิ่นการบังเอิญได้ของตอนหนึ่งกำมือสวยขนาด คือปทุมมาศาสตร์หรือดอกบัวจากผู้ให้เป็นคนให้ว่าทุกโจร นะ เออคิดห้อยโลบห้อยต้นว่านาโลกไปโกกยกสถานคำบูชามาเอ่ยจาตั้งหลายวันแล สังเว นียสถานว่านั้นมองสำคัญประเสริฐยิ่งโดยมีสถานสีบอนาเคยไปนั่งปนมก่อนพร้อมเอาดวงดอกไม้ขึ้นไปไหวถูกแข้งหัวหน้า เริ่มมองแรกสถานต้นที่ประสูติณสวนดู โอ้ยภูมิไปถึงมองนิพพานระหว่างหังสองตนละส่วนมองวนคือเมืองฟ้า ธาตุกุลามานีเจดีย์นั้นอันลักหนึ่ง อยู่สันดาวาดึงบ่เคยเอาดอกไม้ขึ้นไปไหว้จักเถื่อเลยโชคดีแล้วล่ะเว้ยมาไล่จมอยู่ในใจ ก็ไปไว้ ว่าก็ไว้ว่าก็ล่วงถึงเจ้าเมืองฟ้า เออพอแต่ถึงสาขาสันไปอินทาปกครองแถว มองเป็นธาตุเกศแก้วเจดีเหลี่ยมเจ้าสองใส เอาสิ่งที่พระอินทาเอาไปบรรจุไว้อันหนึ่งแม่นมวยผมละ ของบรมศาสดาตอนบวชเพียรทะเนียนเก่าพระอินทร์เอาพระหกแก้วลาพ้องไปเทวโลกสร้างเป็นท่าเกียรติแก้วความไว้สง่างาม นะอันที่สองขอบอกย้ำอันนั้นแม่นแขวมาแง่ ของพระองค์สัมมา ศาสดา ท่านละเรื่องตำนานสวรรค์นี้ธรรมบทเพิ่นบอกกล่าวเกี่ยวเรื่องโมกะยังข่าวสักวัตถุเคยแต่งพ่อหมอลำเรื่องเขาแต่งลำ พอมาไล่ลวงลำมาถึงเขตพระเจดีย์ทำพิธีประทักษิณยืนดอกบัวบูชาแล้ว จากนั้นจึงไปนั่งบัลลังก์แก้วบนพระอินทร์ผู้สูงค่า เคยมานั่งสนทนา กับเทพฟ้าโน ตังสันเน ที่มาเยี่ยม อยู่ ประจำนั่นละว่า สัทธา เอ้ย โอ้ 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 เอียนโน โน เอาอีกบ่นานฝ่ายกำไพอินทานเสด็จมา พร้อมกับนางสุธรรมาสุนันทาสุจิตาตลอดสุสาดาสิไพนางฟ้า ส่วนทนา ทำสอกันไปโน ตั้งหลายอย่าง เออพระอินทร์หูเนื้อหา ของพระเถระเจ้าหมดเสียงคู่สุแนว ละโดยสะพออย่างยิ่งแล้วอยากกินทานพระองค์สีคือสิงามเกินหลายบาดเพิ่นพาบริวารแสนเสด็จลงมา นมัสการพระธาตุเจดีย์แก้ว ในขณะนั้นแล้วสาวเทวาตั้งไหลลัง จากสียังต่อสียังเครื่องอาภรณ์เพ่นผ้าที่เศร้าฟ้าเขาใส่ทรงที่พวกเขา โจงมาไล่หมื่นมาไล่แสนนะ นั่นแม่นมวลสาวบริวารของเทพไทยทุกคงแควนนะจังแม่นบุญมีแท้ ผลพลา มีโพ โสดมี แต่ผู้โก โกไปอินทรีจะบอกทาง นะเอา เล่าประวัติอีกซ้ำครั้งเมื่อเป็นมนุษย์นั้นไผเคยก่อเจ้ากรรมยัง องค์มาไลสลาฟัง เงือดเศร้าเอาหาย ไผ ว่าบุญบ่มีนั่นอยากดึงแขนนั้นมาเบิ่ง ถึงทำบาปเธอเท่านาสิมาทนนรกภูมิอีกบ่โลนนั้นพวกที่ลาเทพกุมที่เคยอยู่เมืองอบาย ตอนที่องค์พระมาลัยไปโปรดมาแต่ข้าวนั้นลาต่างกับพา กันสร้างความใหม่วันลาญาติทั้งหลายอยู่เมืองคนในพากันทำบุญเจ้าหนุนทรง เมื่อไรฮับอานิสงส์ญาทำไมแล้วลานามาเนายังเทียบวิมาน ละเออแต่ละเทียบแต่ละทานที่มวลญาทำบุญนา ตั้งกมาคารวะทานพระมาลัยเจ้า พร้อมขอบใจทั้งจ่าเว้าที่ท่านองค์พระมาลัยบ่ลืมซึ่งอันคำสั่ง เหตุที่พ้นจากวังอวัยภูมินรกหอนมาเนายังอยู่สวรรค์ ก็ย้อนองค์พระคุณท่านมาไล่เทพไปเห็นมา โอ้ยนำข้าวสารคำจาบอกญาติวงอยู่แลนไต ตั้งกะพากันทำบุญให้ โพดสมใจ เจ้าให้สา พอพวกญาติทำบุญหา พวกผู้ข้าได้ฮับแล้วมาเนายัง อยู่สวรรค์พีละนา พระคุณ เอ โอ้ยโสดเบ้าแตกอยู่วุ่นวุ่นพากันขอพระคุณองค์ พี่สู่ทรงองค์มาไล ในซอยเนียนความหอน ในมานอนเมืองฟ้า สักขาไลเทวโลกตกนรกโปรดว่าหอนพากันเบาอยู่สัวแซว ละเออจบจากเทพมาจากเมืองนรกนั่นแล้วกะเมนทานพระเมตไตร ได้พาบริวารแสนขาดหนึ่งองค์กะถึงลานละโอ้ยยังบ่ทันเจรจาตานเวลา ผักเบิดก่อนนะขออภัย ผู้ฟังก่อนอย่าว่าหลานสิทัดเทศที่พรไว้เข้านาจังคอยฟัง หลานสิมาอีกครั้งนำเรื่องใหม่มาสนอง มาสลองสาธาผู้อยากฟังติดตามได้ หลานสิมานำให้นิทานทำงานลำคา ฝากเมเดอสา ธา โกติดตามให้เนทา นลานสิทัดน้อย เจ้าผู้ลืมนั่นละนาสมพอแล้ว เสียโอ้ย ล ก่อนแล้ว